สวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยอีกคลิปนะครับ คลิปนี้จะมา อธิบายนะครับขั้นตอน การทำม่านนะครับแบบโป่งนะครับ ว่า แต่ละขั้นตอนทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายแล้วก็อธิบายให้ฟังเป็น ลำดับนะครับ ครับผม ลำดับแรกนะครับแล้วก็ไปวัดตามช่องเสานะครับ ข้างโบสถ์นะครับ หรือว่าหน้าโบสถ์ แบบ นี้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ แบบโป่งนะครับ แล้วก็เขียนเขียนลายตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็วัดขนาดเสร็จแล้ว แล้วก็ล่างแล้วก็เขียนนะครับ เขียนใส่ ไม้อัดแล้วก็ฉลุแบบนี้นะครับ ฉลุ ตามลายที่เราต้องการนะครับ ที่เราได้เขียนไว้แล้ว ฉลุเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอามาเขียน ลงไม้อัดอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ เขียนลงไม้อัดแล้วก็ ดัดเหล็ก ไปตามโครง ที่เราเขียนไว้นะครับ ให้เหล็ก เวลาดัดเวลาเชื่อมให้เหล็กอยู่ใน อยู่ในเส้นนะครับ ไม่ให้เลยเส้นออกมา เพราะว่า ตรงเส้นจะเป็นเนื้อปูนนะครับ ประมาณนี้เหล็กก็จะอยู่ใน ในเส้น ที่เราได้เขียนลงไปนะครับ ที่เราลอกไปจะ แบบไม้อัดที่เราฉลุไว้นะครับ ก็ทำโครงไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยว <coughs> แล้วผมก็ เวลาไปติดตั้งนะครับ ผมจะทำคลิปให้ชมอีกคลิปหนึ่ง ตอนนี้คือ ขั้นตอนแรกนะครับ ในการขึ้นโครง ผมก็เลยทำ คลิปให้ชมกันก่อน เดี๋ยวจะเผื่อคนที่ศึกษานะครับ หรือคนที่กำลังจะ ทำแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ทำเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม นี่คือม่านโบสถ์วัดหลังเขานะครับ สระบุรี ครับ เดี๋ยวผมไปติดตั้ง แล้วก็ตอนที่โกนปูนนะครับ ผมจะทำคลิป ให้ชม ในโอกาสหน้านะครับ คลิปนี้ ก็มาอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับ อธิบายไว้ให้ รับรู้ถึงขั้นตอนการทำนะครับ ปูนตำนะครับ ก็ยังมีอยู่ ถ้าท่านใดสนใจก็ อยากจะเอาไปลองใช้ดูก็ติดต่อที่เบอร์ผมเหมือนเดิมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด สอง สองสามแปดเก้า นะครับ เนี่ยครับครกตำปูนนะครับ ใช้แบบตำนะครับ มอเตอร์นะครับ สมัยก่อนตำมือนะครับ มือแตกกันหมดนะครับ ก็จะเป็นช่างปั้นได้นะครับ นี่ครับ แบบนะครับ หากท่านใดที่ไม่เข้าใจอยากสอบถามเพิ่มเติม เกี่ยวกับงานลายไทยครับ งานปูนปั้น หรือว่าสอบถาม ขั้นตอนการปั้นยังไง ก็สอบถามได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ หากท่านใดที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรก ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ผม ที่ผมทำไว้เป็นวิทยาทานนะครับ เป็นความรู้แบ่งปันกันตามประสบการณ์นะครับ หากตายไปมันก็ตายกับเราไปครับ ไม่ได้ประโยชน์อะไร มาทำแบ่งปันความรู้ ให้เพื่อนๆ ได้นำไปเป็นอาชีพสร้างรายได้นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ